ออกนอกเส้น
แล้วทางนี้ตัวไหนตัวซอน โดเรมีฟาซอนเร็วๆ อีกตัวหนึ่ง
ก็จะทำขี้เหร่ขี้เหร่เลย
ซอน ซอนเร็วๆ
ก็จะทำขี้เหร่ขี้เหร่มากเลย
แม่นับหนึ่ง ซอนให้ถูกนะ
ก็จะ
โดเรมีฟาซอนให้ถูกนะเร็วๆนับสอง ไม่เป็นไรค่ะได้อยู่ค่ะ ผิดแล้วโดเลยนะผิดแล้วโดเลยนะ โดเรมีฟาซอนนะ
หนูก็อยากเลยระบายเลยออกนอกเส้น
แม่บอกให้ระบายให้เสร็จเร็วๆครับยังมีหน้านี้ต้องทำอีกเร็วๆ
ก็ยังไม่ทำหลายอย่างมางานเกิน ก็ยังไม่ทำหลายอย่างก็ยังทำออกนอกเส้นหมดเลย ก็ยังอะไรนะแต่ก็อยากทำออกนอกเส้นหมดเลย
พอเลยนะถ้าทำออกนอกเส้นโดนเลยนะ
หนูก็อยากทำออกนอกเส้นแม่ไม่ไหวแล้ว
อ้าวลากเส้นหน้านี้เร็วๆ
ไม่ลาไปแล้ว